บัวเชดเขตชายแดน น้ำตกแสนสวย รวยธรรมชาติ ปราสาทค่าล้ำ งามถ้ำผาไซ ประทับใจเขาศาลา ภูมิปัญญารากไม้ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบัวเชด ตั้งอยู่เลขที่ สี่สองศูนย์ หมู่ที่ สี่ บ้านหมื่นสัง ตำบลบัวเชด อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ บริหารงานโดย นางสมจิตผาดไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสังขะ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบัวเชด จำนวนบุคลากรทางการศึกษามีดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน ข้าราชการจำนวนสองคน ครูอาสาสมัครจำนวนสองคน ครูกศน.ตำบลจำนวนแปดคน ครูสรช.จำนวนสามคน และบรรณารักษ์จำนวนหนึ่งคน รวมทั้งสิ้นจำนวนสิบเจ็ดคน มีเขตให้บริการทั้งสิ้นจำนวนหกตำบลได้แก่ โซนไตรคีรีประกอบด้วยตำบลบัวเชด ตำบลอาโพน ตำบลจรัส โซนวังสะเภาประกอบด้วยตำบลสำเภาลูน ตำบลสะเดา ตำบลตาวัง และมีห้องสมุดเพื่อประชาชนจำนวนหนึ่งแห่ง ทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา วิสัยทัศน์ กศน.ร่วมสร้างพลังสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัย อัตลักษณ์ พอเพียง โดยการจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆ เช่น ออนไซต์ ออนแฮนด์ และออนไลน์ ทั้งหมด สองพันสี่สิบสอง คน แบ่งตามปีการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษา สามสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ร้อยยี่สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าร้อยห้าสิบหก คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษา สี่สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ร้อยสามสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าร้อยสามสิบห้า คน ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมคะแนนที่ได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ระดับคุณภาพ ดี โดยสถานศึกษาได้พัฒนาทักษะทางวิชาการให้กับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน รวมถึงการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสร้างโครงงาน ชิ้นงาน สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์ หรือสิ่งใหม่ๆ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ Best Practice การจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบัวเชด ได้รับรางวัลเครื่องบดพลังงานกลเพื่อสุขภาพ ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รวมคะแนนที่ได้ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการสำรวจความต้องการของประชาชน ในเขตพื้นที่บริการ ในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีการดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน ที่ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ มีทักษะในการเรียนรู้ ตามความถนัด สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการดำเนินชีวิต โดยมีผู้เรียนจบตามเกณฑ์ทุกหลักสูตร ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องอย่างมีคุณภาพ Best Practice การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ทำให้ผู้เรียนสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตนเอง ครอบครัว และชุมชน และมีสื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเชิงการตลาด ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย รวมคะแนนที่ได้ เก้าสิบจุดศูนย์ห้า ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม โดยสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้จัดการศึกษาตามอัธยาศัย จัดตั้งบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมรักการอ่าน ตามแผนการจัดกิจกรรม มีการนิเทศการจัดกิจกรรม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สรุปผล รายงานผล การนิเทศอย่างต่อเนื่อง Best Practice การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการหมุนเวียนหนังสือสู่บ้านหนังสือชุมชน ส่งผลให้ผู้รับบริการมีโอกาสเข้าถึงหนังสือ และสื่อการอ่านที่ดีอย่างทั่วถึง เสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน และสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ด้านคุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา รวมคะแนนที่ได้ ยี่สิบห้าจุดสองศูนย์ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โดยสถานศึกษามีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการมอบหมายงานอย่างเป็นระบบ เหมาะสมกับบุคลากร และงานผู้บริหารมีสมรรถนะในการบริหารสถานศึกษา มีการวางแผน และการบริหารแบบมีส่วนร่วม Best Practice การบริหารจัดการของสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการใช้นวัตกรรม มหัศจรรย์สมุนไพร ห่างไกลบุหรี่ สรุปผลการประเมินตามมาตรฐานของสถานศึกษา มีคะแนนเฉลี่ย แปดสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบัวเชด ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ด้วยความยินดียิ่ง